ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็มีข่าวดีนะครับวันนี้รัฐบาลเนี่ยเขาเร่งออกมาตรการช่วยเหลือผู้พิการนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ โดยล่าสุดนะครับคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติเขาได้วางแนวทางในการช่วยเหลือซึ่งสรุปได้ดังนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือการพักชำระหนี้เงินกู้ยืมประกอบอาชีพของกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมปีหน้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนพิการท่านใดที่กู้ยืมเงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับวันนี้เขาพักหนี้นะครับไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมปีหน้าเลยนะครับต่อมานะครับมาตรการขยายเวลายื่นขอกู้ยืมเงินจากกองทุนกรณีฉุกเฉินรายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทไม่ต้องมี ผู้ค้ำประกันไม่มีดอกเบี้ยปลอดการชำระหนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะครับ มาตรการต่อมาเนี่ยเร่งแก้ระเบียบให้องค์กรผู้พิการเนี่ยสามารถเป็นผู้ค้ำประกันการกู้ยืมเงินของคนพิการได้นะครับ เร่งรัดให้ผู้พิการกว่า แปดแสน คนที่ไม่ใช่ผู้สูงอายุหรือ เจ็ด โรคกลุ่มเสี่ยงนะครับให้ได้รับการฉีดวัคซีนโดยเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนพิการนะครับถึงแม้จะไม่ใช่ผู้สูงอายุแล้วก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม เจ็ด โรคเสี่ยงนะครับ ก็สามารถที่จะได้รับการฉีดวัคซีนนะครับตรงนี้เขาจะเร่งดำเนินการนะครับ นอกจากนี้เนี่ยได้เตรียมตั้งโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้พิการโดยเฉพาะนะครับณอาคารบ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรจังหวัดปทุมธานีนะครับซึ่งจะทำให้สามารถรองรับผู้ป่วยได้ถึง สองร้อยยี่สิบ เตียงคาดว่าพร้อมเปิดให้บริการได้ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้นะครับนี่ก็เป็นข่าวในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือคนพิการนะครับ